สวัสดีค่ะ เปิดบ้านกับ INTERHOME วันนี้นะคะ พลอยจะพาทุกท่านไปชมกับบ้านสวยที่หมู่บ้านลดาวัลย์ เลคโคโลเนียล กาญจนาภิเษก-พระราม2ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในบ้านกันเลยนะคะ สำหรับบ้านสวยหลังนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งในโครงการของบริษัท Land and House ค่ะ จัดอยู่ในระดับ Luxury Class นะคะ โดยมีพื้นที่โดยรวม 140 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 276 ตารางเมตร เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ มีด้วยกัน 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมห้องแม่บ้าน และสามารถจอดรถได้อีก 2 คันค่ะ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สนามนะคะ ไว้จัดสวนสวยๆ หรือจะต่อเติมเพื่อเป็นพื้นที่ใช้สอยได้ในอนาคตอีกค่ะ ในส่วนของชั้นล่างเดินเข้ามาจะพบกับห้องโถงใหญ่ สามารถแบ่งพื้นที่ไว้เป็นโซนรับแขกและโซนรับประทานอาหาร นอกจากนี้ยังมี 1 ห้องนอนพร้อม 1 ห้องน้ำ ซึ่งเราสามารถทำเป็นห้องพักของผู้สูงอายุได้ค่ะ ถัดมาจะเป็นโซนของห้องครัว โดยบ้านหลังนี้จะมีทั้งโซนของครัวฝรั่ง ซึ่งจะมีเคาน์เตอร์บาร์ไว้ให้ด้วย ส่วนด้านหลังจะเป็นโซนของครัวไทยและโซนซักล้างค่ะ ซึ่งตรงนี้สามารถเดินเชื่อมต่อไปยังส่วนของห้องพักแม่บ้าน ที่มีห้องน้ำไว้ในตัว โดยจัดพื้นที่แยกเป็นสัดส่วนไม่ยุ่งเกี่ยวกับพื้นที่ภายในบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนชั้น 2 กันเลยดีกว่าค่ะ ขึ้นมาในส่วนชั้น 2 นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ห้อง เริ่มจากห้องแรกนะคะ Master Bedroom มีระเบียงที่สามารถมองเห็นวิวหน้าบ้านและสนามภายในบ้านได้ค่ะสำหรับห้องนี้มีการตกแต่งตู้โชว์แบบ Built-in โต๊ะทำงาน ห้องแต่งตัวแบบ Walk-in Closet มีห้องน้ำในตัว โดยมีโซนอาบน้ำให้ทั้งแบบ shower และแบบอ่างอาบน้ำจากุซซี่ค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนเล็กอีก 2 ห้อง โดยทั้ง 2 ห้องจะมีเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง แบบ built-in และห้องน้ำที่สามารถใช้ร่วมกันอีก 1 ห้องค่ะ ในส่วนของห้องชั้น 2 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีก 1 ห้องที่สามารถทำเป็นห้องพระ หรือทำเป็นห้องเล่นสำหรับเด็กๆได้ นอกจากนี้ยังมีอีก 1 ห้องเล็กไว้สำหรับจัดเก็บของได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ พื้นที่ในโครงการยังร่มรื่นนะคะ เต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว สวนสาธารณะขนาดใหญ่ แล้วก็ทะเลสาบใหญ่อีกด้วยค่ะ และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือขนาดใหญ่ ระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง กล้องวงจรปิดทั้งโครงการ และระบบเข้าออกโครงการแบบ Key Card Access สำหรับการเดินทางสามารถเข้าออกโครงการได้ 2 ทาง คือถนนกาญจนาภิเษกและถนนพระราม 2 เชื่อมต่อถนนหลัก 4 สายได้แก่ถนนพระราม 2 ถนนเอกชัย ถนนกัลปพฤกษ์และถนนเพชรเกษม ห่างจากรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีหลัก 2 ประมาณ 8 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังใกล้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 2 โลตัสพระราม 2 อินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์พระราม 2 แมคโครบางบอน เดอะมอลล์บางแค โรงพยาบาลนครธน โรงพยาบาลบางปะกอก 8 โรงเรียนเลิศล่ากาญจนาภิเษก เป็นยังไงบ้างคะ บ้านสวยถูกใจกันหรือเปล่าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเข้าชมบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยค่ะ และครั้งหน้านะคะ เราจะพาไปพบกับอสังหาสวยๆ ที่ไหนอีก อย่าลืมกดติดตามช่อง INTERHOME Channel กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทรัพย์ดีๆ สวยๆ แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้พลอยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ